นวัตกรรมในวงการอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการผลิตที่สิ้นเปลืองพลังงานอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตปูนซีเมนต์ แก้ว และอื่นๆ ต่างก็เริ่มหันมาวิจัย และพัฒนารวมถึงการใช้เทคโนโลยีที่ประหยัดพลังงาน และลดการปล่อยคาร์บอนค่ะ โรงงานผลิตปูนซีเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองถงชวน มณฑลส่านซี ได้สร้างโรงงานแฝดระบบดิจิทัลมัลติเดต้าแห่งแรกขึ้นมานะคะ เพื่อสามารถวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ทั้งการผลิต ความปลอดภัย การประหยัดพลังงาน ลดการใช้พลังงานได้แบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ ทำให้สามารถปล่อยมลพิษในปริมาณที่น้อยที่สุด สามารถนำขยะกลับมาใช้ใหม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่ปล่อยน้ำเสียออกมาเลยค่ะ ขณะที่เมืองปั้งปู้ มณฑลอานฮุย มีอาคารที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบาง แต่ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก จากการใช้วัสดุพิเศษในการผลิตกระจก เพื่อทดแทนวัสดุผนังภายนอก และหลังคาส่วนใหญ่นะคะ แม้ว่าในสภาพที่มีแสงน้อย เช่นวันที่มีเมฆมาก ก็ยังสามารถแปลงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย ตันต่อปีค่ะ